สำบายดีพี่น้อง พ่อแม่อาวอา มื้อนี้ก็บ่ได้มีอื่นไกล มาเกือไก่ <laughs> เกลือไก่เกลือกาล่ะพี่น้องเอ้ย เกลือเป็ด เป็ดก็สองโต ไก่ก็เท่านี้แหละ เศรษฐกิจเพียงพอ พอเพียง ไก่ก็ต่างบ้านต่างเมืองเพิ่นอยู่ได้ อื้อ ขนก็กูดยองๆพี่น้องป้องปายเบิ่งซะกันนะ ตัวนั้นเกิดใหม่ กินพวกลูกพวกหลาน เลี้ยงแบบธรรมชาติ เอ้ากิน ไผแน่เคยเคยเกลือไก่ บางคนก็บ่เคยเกลือบ่เคยเลี้ยง เคยแต่กิน <laughs> มาพี่เด้อสิบอกวิธีเกลือไก่วิธีเลี้ยงไก่ เลี้ยงแบบบ้านๆเรานี่แหละ ไก่ตีเด้อนี่นะ ใครสนใจก็นั่นเด้อ เขาให้ราคาแล้วเขาบ่ขายเอาไว้เฮ็ดแนว บักตัวนั้นมันย้านบักตัวนี้ ย้านบักตัวนี้ บักนะ บักขนยองๆ กินกินพวกลูกพวกหลาน กิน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  ดื่ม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  อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอมาขอบใจพี่น้องปองปายสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งฝากกดซับกดไลค์กดเยี่ยมให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ยปองปายเอ้ยสุขุสุคนทั้งเหนือทั้งใต้ทั้งไกลทั้งไกลทั้งไทยทั้งนอกประเทศ มาเกลือไก่ให้พี่น้องเบิ่งบ๊ายบาย